ฮาแลนด์เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเมสซี่กับโรนัลโดครับล่าสุดเสี่ยหมูครับเวย์นรูนี่ชี้ว่าฮาแลนด์ครับขาดความมั่นใจ เวย์นรูนี่ครับมองว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ยังไม่ถึงขั้นเดียวกับลีโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากยอมสละหน้าที่ยิงจุดโทษในเกมที่แมนซิตี้แพ้คริสตัลพาเลซในนัดชิง เอฟ เอ คัพนะครับ คริสตัลพาเลซเนี่ยขึ้นนำจากลูกยิงของเอเบเรชีเอเซ่ตั้งแต่ต้นเกมแต่แมนซิตี้เนี่ยได้ลุ้นตีเสมอเมื่อได้จุดโทษในครึ่งแรกแต่เออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งปกติแล้วเป็นคนสังหารจุดโทษประจำทีมกลับยกหน้าที่นี้ให้กับโอมามามูชแล้วทางมามูชเองสังหารไปติดเซฟดีนเฮเดอร์สัน รูนี่ครับพูดในรายการของ บี บี ซี ว่าเขาสงสัยว่าฮาแลนด์น่ะอาจจะกดดันเกินไปหรือเปล่าถึงยอมไม่ยิงเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ รูนี่พูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์เขาบอกว่า เออร์ลิงฮาลันด์เป็นกองหน้าระดับโลกก็จริงแต่ถ้าเราพูดถึงเมสซี่หรือโรนัลโดน่ะไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะยอมให้ใครมายิงแทน นี่แหละคือสิ่งที่แยกความแตกต่างระหว่างพวกเขากับฮาแลนด์หรือแม้แต่เอ็มบัปเป้นักเตะพวกนั้นมีความกระหายในการยิงประตูทุกนัด พอเขายิงผิดพลาดหรือโอกาสมันพลาดไปหมดเราจะเห็นได้เลยว่ามันกระทบกับฮาแลนด์จริงๆบางทีการต้องมายิงจุดโทษในนัดชิงที่เวมบลีย์อาจจะกดดันเขามากเกินไปก็ได้ใครจะไปรู้เขาก็มนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันแต่สถานการณ์ฮาแลนด์ควรจะเป็นคนที่สังหาร อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮียหมูนะครับเวนรูนี่เนี่ยชี้ว่าฮาแลนด์เนี่ยขาดความมั่นใจ ไม่มีความเป็นเพชฌฆาตพอหลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บ เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเมสซี่โรนัลโดเพราะว่าอย่างนี้แหละนะคุณ ยอมอ่อนแอในส่วนที่คุณต้องเป็นคนสังหาร เป๊ปกุล่าเองก็บอกนะครับว่าเขาไม่รู้ไม่ได้สั่งให้ใครเปลี่ยนการยิงจุดโทษเพราะว่าการยิงจุดโทษเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฮาแลนด์อยู่แล้วก็ตกลงปลงใจกันแล้วว่าให้คนนี้เป็นมือสังหารประจำทีม แต่ฮาแลนด์กลับเลือกหน้าที่นี้ให้กับโอมามามูชนะครับแต่ก็ยิงพลาดเข้าไปนะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของพวกเขาเองนะก็ถือในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ละคนมองไม่เหมือนกันจริงๆนะครับสถานการณ์มันก็เลยแตกต่างออกไปอีก เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาจ้องอยู่นะครับโทมัสมุลเลอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตหลังลาเสือใต้บาเยิร์นนะครับลงหลังเสือละ โทมัสมุลเลอร์ครับยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเขาเองหลังลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา โทมัสมุลเลอร์เนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมที่บาเยิร์นบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์ สี่ศูนย์ ซึ่งเป็นนัดปิดฉากเส้นทางในบุนเดสลีกากับเสือใต้บาเยิร์น ถึงแม้เขาจะลาทีมในเยอรมันแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ประกาศแน่ชัดว่าจะไปเล่นต่อที่ไหนโดยมุลเลอร์ในวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยยืนยันว่าเขาเองยังอยากเล่นฟุตบอลต่อแต่ขอใช้เวลาคิดก่อนยังไม่เร่งรีบตัดสินใจ มีข่าวลือว่าเมเจอร์ลีกสหรัฐน่าจะเป็นปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับโทมัสมุลเลอร์โดยเฉพาะทีมอย่าง แอล เอ เอฟ ซี ที่ดูจะนำหน้าทีมอื่นในการคว้าตัว ล่าสุดมุลเลอร์ให้สัมภาษณ์กับสกายเยอรมันหลังจบเกมบอกว่า ผมจะใช้เวลา ไม่มีความกดดันอะไรแต่ก็ยังอยากเล่นฟุตบอลต่อ ผมมีลิสต์ที่กำลังพิจารณาอยู่ทุกอย่างต้องลงตัวทั้งภาพรวมสำหรับวันนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ผมรู้ว่าผมจะทำอะไรแต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเขียนไว้บนฝา และผมไม่อยากมาแจกแจงความรู้สึกเกี่ยวกับอนาคตในสัมภาษณ์นี้หรอกนะ อันนี้ก็คือการเปิดใจการให้สัมภาษณ์นะครับของโทมัสมูลเลอร์นะครับในการพูดคุยนะครับในการพูดคุยต่างๆก็บอกว่ายังไม่ได้รีบร้อนเรื่องการตัดสินใจอนาคต นะเดี๋ยวก็รู้เองว่าจะหมู่หรือจ่านะครับ ล่าสุดครับผอ.กีฬาของเสือใต้ไบเยิร์นครับเผยว่าลีรอยซาเน่ไม่ตอบรับข้อเสนอสัญญาใหม่จากสโมสรมักซ์เอเบิลครับผอ.กีฬาของไบเยิร์นมิวนิกครับยืนยันว่าลีรอยซาเน่ไม่ตอบรับข้อเสนอที่พวกเขายื่นให้ในตอนนี้แต่เชื่อว่านักเตะต้องการอยู่ต่อ สัญญาปัจจุบันของลีรอยซาเน่เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็จะสิ้นสุดลงและไบเยิร์นก็ยื่นสัญญาใหม่ให้เขาพิจารณามาช่วงหนึ่งแล้ว ข้อเสนอที่พวกเขายื่นให้นั้นมีค่าเหนื่อยอยู่ที่สิบล้านยูโรต่อปีมาพร้อมกับโบนัสรวมแล้วอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านยูโรและไม่มีค่าเซ็นสัญญารวมเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะครับมักซ์เอเบอร์เนี่ยเปิดเผยว่าข้อเสนอของพวกเขาในเวลานี้ไม่เป็นที่ถูกใจของซาเน่แต่เขาเนี่ยยังไม่ปิดโอกาสที่จะได้เห็นลีรอยซาเน่อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า มักซ์เอเบิลเปิดใจบอกว่า วันนี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากตอบรับข้อเสนอในรูปแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าบาดหมางเรานะข้อเสนอถูกยื่นไปให้แล้วเราแสดงเจตจำนงของเราอย่างน้อยในความเห็นของผมนะคุณรู้สึกได้ว่าลีรอยซาเน่อยากอยู่ต่อตอนนี้จะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นในอีกหลายวันข้างหน้านี้ รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่าข้อเสนอที่ซาเน่ได้ตอบรับข้อเสนอที่ไบเยิร์นยื่นให้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามเขาเลือกเปลี่ยนเอเย่นจนทำให้มีการเจรจาครั้งใหม่เกิดขึ้น ซาเน่น่าจะมีทางเลือกอื่นรออยู่เช่นกันโดยที่เชื่อว่าเขาสนใจย้ายกลับไปพรีเมียร์ลีกแต่การไปเล่นในสเปนก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มักซ์เอเบิลผอ.กีฬาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของลีรอยซาเน่เองนะครับ ฉะนั้นของคิมมิชเนี่ยเขาก็ใฝ่ฝันนะครับอยากให้ ซาเน่เนี่ยอยู่กับทีมต่อ นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็รอดูแล้วกันนะสำหรับสถานการณ์ของลีรอยซาเน่เองน่าสนใจมากๆนะครับอาจจะมาพรีเมียร์ลีกไหมก็พอมีสิทธิ์เป็นไปได้ แชมป์นี้พี่ขอครับรูเบนอโมริมพี่เจ๋งครับมั่นใจว่าแมนยูทำได้ในนัดชิงดำยูโรปาลีก รูเบนอโมริมครับผู้จัดการทีมแมนยูยืนยันว่าเขามีความมั่นใจในตัวลูกทีมว่าจะทำผลงานได้ดีในเกมพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศวันพุธหน้า แมนยูนะครับทำผลงานย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกและอยู่อันดับสิบหกบนตารางหลังแพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีพวกเขามีโอกาสทำให้แฟนๆมีความสุขในเกมชิงดำที่ซันมาเมสเนื่องจากผลงานในเกมยุโรปยังไม่แพ้ใครนะครับ ฉะนั้นอโมริมกล่าวหลังจบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่แพ้เชลซีเขาบอกว่า แน่นอนที่สุดพวกเราต้องการเชื่อมั่น ผมมีความมั่นใจมากๆผมรู้สึกได้ว่าลูกทีมของผมพร้อมสำหรับเกมนี้พวกเขารู้ดีว่ามันมีความหมายอย่างไรไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นแต่ยังเพื่อแฟนๆเพื่อสโมสรหลังจากฤดูกาลนี้เราพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่สามารถช่วยให้เราสามารถจดจำในฤดูกาลนี้ไปอีกแบบ ผมเลยมีความมั่นใจมากๆพวกเรากำลังอยู่ในฤดูกาลที่แปลกประหลาดเพราะเราทำได้ดีเหลือเกินในยุโรปแต่ในพรีเมียร์ลีกนั้นเรากลับดิ้นรน แต่เราจะเตรียมพร้อมสำหรับเกมชิงดำมันเป็นอีกบริบทหนึ่งเป็นอีกเกมหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงหัวจิตหัวใจในทีมของผม เอ่อพวกเขาเนี่ยพยายามแข่งขันและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วสำหรับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่เจ๋งอโมริมได้เปิดใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Fantasy Premier League นะพี่น้องถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ แอท แฟนตาซี สามหกห้า ได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับก็ไปสร้างทีมสุดมันลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับกับ Fantasy นะครับก็จัดไปเลยแบบจังหนับนะครับกิจกรรมเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับถ้าใครสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆกันไปเลยทีเดียวนะครับจัดไปให้วัยรุ่น